สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ทางแยกต่างระดับบางปะอินนะครับ กำลังจะขับรถไปจังหวัดอยุธยา ผมขับรถมาจากอำเภอบางใหญ่นะครับ ตามถนนกาญจนาภิเษกหรือวงแหวนตะวันตก การที่ผมมาเริ่มต้นที่แยกต่างระดับบางปะอินนะครับ ก็เพราะว่าที่แยกต่างระดับบางปะอินนี้เป็นจุดศูนย์รวมครับ ไม่ว่าจะมาจากวงแหวนตะวันออก วงแหวนตะวันตก จากรังสิต หรือจากสระบุรี วังน้อย เมื่อมาถึงต่างระดับบางปะอินแล้ว ทุกสายสามารถขึ้นเหนือไปภาคเหนือครับ ได้ที่ถนนสายเอเชีย หรือถนนหมายเลขสามสิบสองนี้เลยทางหลวงหมายเลขสามสิบสอง ถนนสายเอเชียนะครับ เป็นเส้นทางหลักครับ สำหรับผู้ที่ต้องการจะเดินทางขึ้นภาคเหนือ จุดหมายปลายทาง พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ชัยนาท อุทัยธานี นครสวรรค์ แล้วก็แยกไปทางซ้ายคือกำแพงเพชร หรือจะแยกขวาไปพิจิตร พิษณุโลกได้ครับปัจจุบันกฎหมายจำกัดความเร็วของถนนสายเอเชียนะครับ สามารถวิ่งได้ความเร็วสูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ช่องทางขวาครับ ส่วนช่องทางกลางและช่องทางซ้ายจำกัดความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถนนสายเอเชีย ถนนหมายเลขสามสิบสองนะครับ ถ้าต้องการจะกลับรถ ต้องชิดซ้ายนะครับ ออกทางคู่ขนาน ไม่สามารถชิดขวาแล้วกลับรถที่เกาะกลางได้แล้วนะครับ จะเห็นว่านี่ครับ เป็นสะพานยูเทิร์นกลับรถ ซึ่งจะมีเป็นระยะระยะตลอดเส้นทางครับ ป้ายสีเขียวด้านหน้านะครับ ถ้าชิดซ้ายออกทางหลวงหมายเลขสามห้าหก ไปสุพรรณบุรีนะครับ ถ้าจะไปสุพรรณบุรีชิดซ้ายออกทางเลี่ยงเมืองครับ ส่วนผมจะตรงต่อไปเพื่อไปจังหวัดอยุธยา ใกล้จะถึงแยกถนนสายเอเชียตัดกับถนนโรจนะนะครับ ให้สังเกตทางด้านซ้ายมือสะพานห้างสรรพสินค้าหลายแห่ง ที่ใหญ่ที่สุดก็คือ อยุธยาซิตี้พาร์คครับ ชิดซ้ายครับ แต่ไม่ใช่ชิดซ้ายเพื่อเข้าห้างนะครับ ให้ชิดซ้ายแล้วเลยไปอีกสักนิดนึง จะมีทางเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าถนนโรจนะเข้าสู่ตัวเมืองอยุธยาครับอยุธยาซิตี้พาร์คอยู่ซ้ายมือครับ ถัดไปก็จะเป็นห้างโลตัส ยังไม่ต้องออกทางแยกนี้นะครับ ให้เลยไปก่อน สังเกตป้ายสีเขียวด้านหน้าครับ เบี่ยงซ้าย เข้าถนนโรจนะ คือต้องขับให้เลยห้างโลตัสครับ แล้วค่อยเบี่ยงซ้ายช่องทางด้านขวาสำหรับรถที่จะตรงไปอ่างทองหรือกลับรถไปอำเภอวังน้อยนะครับ ถ้าเราจะเข้าตัวเมืองอยุธยาต้องชิดซ้ายครับ เมื่อขับรถมาตามถนนโรจนะ จนมองเห็นเจดีย์วัดสามปลื้ม เป็นวงเวียนอยู่กลางถนนโรจนะนะครับ แสดงว่าเราถึงแล้วครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะสามารถไปวัดพนัญเชิงได้ เลี้ยวขวาไปตลาดน้ำอยุธยาได้ เราจะขับรถตรงไปนะครับ เพื่อเข้าสู่เขตเมืองเก่าอยุธยา ในเขตเมืองอยุธยามีสถานที่ท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับ ถ้าสนใจก็ฝากดูคลิปจากในช่องผม Opas Thai-Vlog ได้นะครับ ได้เคยทำคลิปเกี่ยวกับการขับรถเที่ยวภายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไว้แล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ในโอกาสหน้าผมจะนำเสนอคลิปเดินทางสำรวจเส้นทางสถานที่ต่างๆ มานำเสนอครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ